สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่ด้านนอกสตูดิโอกันบ้างนะคะ อีกนับเวลาเหลืออีกแค่ประมาณปีกว่าๆเท่านั้นนะคะ ก็ประเทศไทยของเราก็จะก้าวเข้าสู่ AEC หรือว่าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนกันแล้วค่ะ แน่นอนว่าตลาดแรงงานในบ้านเราก็ต้องมีการเปิดกว้างในการรองรับแรงงานจากต่างประเทศรวมทั้งแรงงานในประเทศไทยของเราเองด้วยนะคะ ก็จะต้องพัฒนาฝีมือขึ้นไปเพื่อให้ก้าวทันฝีมือแรงงานของต่างประเทศด้วย วันนี้เรามากันที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมืองท่องเที่ยวเลยนะคะ แน่นอนว่าอีกปีกว่าๆข้างหน้านี้ เขาก็จะต้องมีการพัฒนาทักษะฝีมือของแรงงาน เพื่อรองรับในภาคของการธุรกิจโรงแรมและการท่องเที่ยวนะคะ ให้ก้าวทันสู่ประเทศอื่นๆด้วยวันนี้ค่ะ เรามาพูดคุยกับนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีนะคะ คุณวสันต์กิติกุลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณวสันต์เป็นนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ครับ
อีกปีกว่าๆประเทศไทยก็จะก้าวเข้าสู่ AEC แล้วก็มีการเปิดรับทั้งประเทศเพื่อนบ้าน 10 ประเทศ แล้วก็มีการเปิดกว้าง โดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวของเพชรบุรี เราเตรียมพร้อมยังไงบ้างล่ะคะ
ที่จริงนะครับการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบุรีเนี่ย เราอยู่จังหวัดที่เชื่อมโยงชายแดนนะครับอย่างที่ประจวบเนี่ยที่ด่านสิงขรนะครับซึ่งเป็นกลุ่มจังหวัดของเรา
ค่ะ
เราอยู่ในกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างสอง มีประจวบคีรีขันธ์
ค่ะ
เพชรบุรี สมุทรสงครามแล้วก็สมุทรสาครนะครับ ตรงที่จะเชื่อมโยงกับพม่าเนี่ย คือด่านสิงขร
ค่ะ
คือทางฝั่งมะลิดนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งกาญจนบุรีเนี่ยอยู่ฝั่งทวายนะครับอันนี้ก็เชื่อมโยงมาได้นะครับ ด้านการท่องเที่ยวเนี่ยครับ ผมได้มีการพบปะนะครับคือทั้งจังหวัดประจวบและจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเราเชิญผู้ประกอบการนะครับของฝั่งพม่านะครับมาทั้งทวาย
ค่ะ
มะลิดแล้วก็เกาะสองที่ระนอง
เอาที่ระนองค่ะ
ครับ มาเจรจาธุรกิจ2ครั้งแล้วครับครั้งแรกจัดที่ประจวบคีรีขันธ์ ผมในฐานะที่ดูแลธุรกิจท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบุรี ก็ได้มีโอกาสไปพบปะกับนักธุรกิจของพม่า ทั้ง สามเขตนะครับ เราคุยกันถึงว่าแนวโน้มการท่องเที่ยวเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรบ้าง ก็ได้ความรู้มาว่าพม่าเนี่ย เขาชอบมาถ้าฝั่งด่านสิงขรก็ดี หรือฝั่งสังขบุรีที่ทวาย
ค่ะ กาญจนบุรีค่ะ
กาญจนบุรีนะครับ เวลามาเนี่ย เขาชอบมากเพราะว่าอยู่ใกล้ ถ้าถนนเชื่อมโยงกันเสร็จนะครับ
ค่ะ
แต่ในช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่า ปีหน้านี้นะครับ เขาให้ผม พาคณะ ทั้งประจวบทั้งเพชรบุรีเนี่ย ไปดูของเขาหน่อยนะครับเขายินดีต้อนรับ
อืม
ผมเห็นว่าถ้าเชื่อมโยงมาทางด้านนี้เนี่ย เราจะสามารถที่จะทำแพ็กเกจได้
ค่ะ
นะครับ ก็คุยกับเขาว่า ถ้าแพ็กเกจ2 คืน 3 วันเนี่ยพอใจไหมเขาบอกว่ากำลังดีเลย
อืม อืม ค่ะ
กำลังดีเลย นะครับแต่เราจะต้องไปรับเขาที่ตรงด่านสิงขรเลยถ้าฝั่งมะลิดมา
อืม ค่ะ
ทีนี้ฝั่งทวายมาเราจะไปรับที่สังขบุรี นะฮะ ผมถามเขาว่าเขาชอบอะไร
อืม
ทั้งที่เพชรบุรีเนี่ยเขาชอบอะไรบ้าง แน่นอนที่สุดครับเขาชอบหนึ่งเรื่องช้อปปิ้ง
ค่ะ
เขาชอบซื้อของ ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กซีโลตัส หรือแม้กระทั่ง สินค้าแบรนด์เนมนะฮะพรีเมียมเอาท์เล็ตเนี่ย
ค่ะ
นะครับหรือ สินค้าอื่นๆเนี่ยเขาชอบช้อปปิ้ง สองเรื่องอาหารการกิน
อืม
นะครับเขาชอบอาหารไทย นะครับเขาชอบอาหารไทยมาก สามเรื่อง entertainment นะครับการจัดแสดงอะไรต่างๆเนี่ย เขาชอบมากทั้ง3อย่างเนี่ยเขาให้เราทำแพ็กเกจรวมถึงการไป ชมธรรมชาตินะฮะ
อืม
แก่งกระจานเนี่ยเป็นจุดที่เขาอยากจะไปดู
ค่ะ
ว่า ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของเพชรบุรีเป็นอย่างไร
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เขาอยากดูศึกษาประวัติศาสตร์
อืม
วัดวาอารามพระราชวังสามพระราชวังเนี่ย เขาสนใจมากเพราะว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่บ่งถึงความเป็นเพชรบุรีนะครับว่าทำไม
ค่ะ
ราชวงศ์จักรี ชอบเสด็จมาและสร้างวังที่เพชรบุรีได้ถึง3วังด้วยกันตั้งแต่รัชกาลที่4รัชกาลที่5แล้วก็รัชกาลที่6
ค่ะ โอ้มีวังไหนบ้างคะเนี่ย
สามวังครับ
สามวัง
รัชกาลที่4ก็คือพระนครคีรี
ค่ะ
นะครับ รัชกาลที่5คือพระราชวังบ้านปืน
ค่ะ
รัชกาลที่6คือพระราชนิเวศมฤคทายวันที่ค่ายพระราม6 ครับ
ค่ะ อืมโอ้โฮซึ่งเป็นเรียกได้ว่าเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วเรามีการ
ครับ
เชื่อมโยงกันแล้วกับทางฝั่งพม่า
เชื่อมโยงครับฝั่งพม่า
และคราวนี้ค่ะตลาดแรงงานณขณะนี้ที่ยังไม่มีการเชื่อมโยงกัน 100%ในภาคธุรกิจ AEC
ครับ
ตลาดแรงงานในภาคธุรกิจการท่องเที่ยวและการโรงแรมของจังหวัดเพชรบุรีเองเนี่ยแหละค่ะตอนนี้ถือว่าเพียงพอต่อการรองรับนักท่องเที่ยวไหมคะ
ถ้าทางด้านประมงแน่นอนที่สุดเรามีแรงงานพม่ามา
ค่ะ
แน่นอนที่สุด
อืม
ทีนี้ถ้าทางด้านการท่องเที่ยวเนี่ย ถ้าแรงงานพม่าเนี่ย คงจะเบื้องต้นอยู่ในระดับปฏิบัติการมากกว่านะฮะ
อืม
ในปีกว่าข้างหน้านี้นะครับ ผมว่าทักษะของพม่าเนี่ยยังต้องอาศัยการ ทำงานอีกนานนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะซึมซับเรื่อง มารยาทในการต้อนรับแบบไทยๆ เพราะพม่าเนี่ยด้านนี้เขายังเป็นศูนย์อยู่เราจะสังเกตเห็นเวลาเราไปเนี่ยเขา
อืม
ไอการที่จะให้ warm hospitality การต้อนรับอย่างอบอุ่นเนี่ย
การต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ
ยังไม่มีเลยคนไทยเราเนี่ยยังมีอยู่มากนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ย แต่ท่านอยู่ไปเนี่ยอย่างน้อยๆสัก5 ปีเนี่ย เขาจะพัฒนาขึ้นนะครับ
อืม
ถ้าการเชื่อมโยงด้านตลาดแรงงานนะฮะเอาพม่าเป็นตัวหลักก่อน
อืม
เพราะว่าทางภาคอีสานเขาก็ต้องไปดูว่าทางกัมพูชาเป็นยังไง
ค่ะ
นะฮะทีนี้ภาคตะวันตกโดยเฉพาะเพชรบุรีเนี่ย เราคิดว่าแรงงานพม่าเนี่ย ในการเปิด AEC เนี่ยมีโอกาสที่จะเข้ามานะครับ
อืม
แต่เป็นระดับปฏิบัติการ
ส่วนมากระดับปฏิบัติการที่ว่าจะมาทำอะไรบ้างคะในภาคของธุรกิจโรงแรม
อ๋อ ในแผนกแม่บ้านเนี่ย
ค่ะ
คนสวน นะฮะ
อืม
คนสวน หรือแม้กระทั่งการทำความสะอาดห้องพัก
ค่ะ
หรือแอเรียนะครับ ในแผนกอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยคงจะเป็นพนักงานบริการใน ต้นระดับต้น นะครับ
ค่ะ
ซึ่งคนไทยเรายังอยู่ในระดับหัวหน้างานได้อยู่
อืม
นะครับ ในระดับอื่นๆในแผนกครัวเนี่ย ก็คงจะ เรียกว่าเป็นสจ๊วตคือคอยเก็บจานล้างจาน
ค่ะอืม
นะครับเป็นระดับปฏิบัติการจริงๆครับ
ทำงานที่อาจจะค่อนข้างใช้แรงงานมากกว่าในการที่จะมีการสื่อสารหรือว่าการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้มาใช้บริการใช่ไหมคะแล้วกลุ่มแรงงานของไทยเองนะตอนนี้นะคะเป็นยังไงถือว่าเพียงพอกับการที่จะมาให้บริการนักท่องเที่ยวที่ปีปีหนึ่งเนี่ยเพชรบุรีนักท่องเที่ยวถึงล้านไหมคะเกินล้านไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวคนไทยนะครับ
อืม
โดยเฉลี่ยแล้วปีหนึ่งประมาณเกือบ4 ล้าน ที่มานะครับส่วนของต่างประเทศเนี่ยไม่ถึงหรอกครับอยู่ประมาณ
ค่ะ อืม อืม
300,000 400,000 คน
อืมค่ะ
ต่อปีนะครับที่จะกระจายไปตามโรงแรมต่างๆทั้งในเขตชะอำแก่งกระจาน หรือในตัวเมืองเพชรบุรี
ค่ะ
ฮะ
แล้วแรงงานที่เรามีอยู่ณขณะนี้ถือว่าเพียงพอที่จะรองรับไหมคะ
ตอนนี้นะครับ
อืม
ในระดับปฏิบัติการเนี่ยเราค่อนข้างจะขาดแคลน
ค่ะ
เราต้องอาศัยรับ พนักงานที่ วุฒิ อยู่ในระดับม.3 ม.6 เอาเข้ามาทำงานในระดับปฏิบัติการ
อืม
แต่เรายังมีสถาบันการศึกษานะครับที่รองรับแล้วเรา ยังมีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน โดยเฉพาะศูนย์ พัฒนาฝีมือแรงงานของจังหวัดเนี่ย มาคอยรองรับในด้านการฝึกทักษะ
อืม
นะครับได้งบประมาณมาเราก็จัดวิทยากรจัดผู้ฝึกเนี่ยมาจากสมาคมโรงแรม มาช่วยเรา
อืมเรียกว่ามาเป็นการเสริมทักษะให้กับพนักงานที่ทำงานอยู่แล้วให้มี
ครับ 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 ครับ
ความเป็น professional มากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
ยัง
อันนี้ระดับปฏิบัติการนะฮะ
ระดับปฏิบัติการค่ะ
ทีนี้ระดับหัวหน้างานเนี่ย เราก็อาศัยจาก ทำงานระดับปฏิบัติการมาอย่างน้อยๆ3 ปีก็เริ่มขึ้นมาเป็นระดับหัวหน้างาน
อืม ค่ะ ส่วนมากแล้วกลุ่มแรงงานที่เรารับเข้ามาเนี่ยค่ะ ยังขาดเอาเรื่องของจุดเด่นกันดีกว่ายังมีจุดเด่นในเรื่องของงานในด้านไหนบ้างอะคะ
ที่ขาดนะครับ
อืม
ที่ขาดเนี่ยผมว่า ใน ระดับปฏิบัติการเนี่ย เราต้องฝึกเรื่องบุคลิกให้เป็นจุดเด่นก่อน
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าในการเดินบริการก็ดีในระหว่างที่คอยต้อนรับลูกค้าก็ดีเนี่ย บุคลิกของคนเนี่ยเราต้องเอามาฝึกก่อน ส่วนทักษะเนี่ยหัวหน้างานเขาจะสอนวิธีการต่างๆให้
ค่ะ
นะครับ จุดเด่นของเราเนี่ยก็คือมารยาทในการพูดจา นะครับเราจะสังเกตว่า ใครๆก็บอกว่าคนเพชรบุรีเนี่ย ค่อนข้างจะดุนะ อันนี้ต้องบอกว่าไม่จริงเลยครับ
ไม่จริงใช่ไหมคะ
ไม่จริงนะครับคนเพชรบุรีมีความจริงใจและตั้งใจที่จะทำงาน
อืม
แล้วก็ฝึกง่ายครับ
ค่ะ
ในระดับปฏิบัติการเบื้องต้นนะครับ
อืม ก็ถือว่าแน่นอนว่าเรามั่นใจในเรื่องของรอยยิ้มและมิตรภาพที่ดีที่จะสามารถ
ครับ
ส่งต่อสู่ผู้ที่มารับบริการได้อย่างแน่นอนนะคะ และคราวนี้การเปิดเข้าสู่ AEC อีกปีกว่าๆข้างหน้าเนี่ยค่ะทักษะแรงงานไหนของแรงงานไทยของพนักงานโรงแรมแล้วก็ภาคธุรกิจท่องเที่ยวที่คิดว่าจะต้องมีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้ทันต่ออีก10ประเทศที่จะเข้ามาร่วมกับเราอะค่ะ
ที่น่าเป็นห่วงคือแผนกต้อนรับ
ค่ะ
นะครับ เรา คงจะเราอ่อนภาษาอังกฤษนะฮะเราอ่อนภาษาอังกฤษ
อืม
ไอตัวที่จะต้องเริ่มต้อนรับแขกนี่แหละฮะเป็นตัวด่านแรกที่เราจะต้องพยายามพัฒนาทักษะ
ค่ะ
ในด้านการใช้ภาษาอังกฤษเพราะสื่อภาษาอังกฤษเนี่ยมันครอบคลุมไปถึง10ประเทศได้นะครับ
ค่ะ
เป็นตัวสำคัญอันดับแรก
เป็นภาษากลาง
ครับ
ค่ะ
ต่อมาเมื่อ แขกเข้ามาพักแล้วแน่นอนต้องไปใช้บริการที่ห้องอาหาร
ค่ะ
พนักงานบริการที่ห้องอาหาร จะต้องเรียนรู้ภาษาอังกฤษเบื้องต้น การเข้าไปต้อนรับแขกการเข้าไป
ค่ะ
take order อาหารนะครับ
อืม
แล้วระหว่างที่พักอยู่ในห้องพัก แผนกแม่บ้านก็ต้อง
ค่ะ
รู้ภาษาอังกฤษด้วย
อืม
นะครับ นี่แหละครับ3แผนกเนี่ยเป็นตัวเบื้องต้น ส่วนแผนกครัวเนี่ยเวลา จัด บุฟเฟ่อาหารเนี่ยที่เขามายืนดูเนี่ยเขาต้องคอยแนะนำว่าอาหารประเภทไหนบ้าง ของอาหารไทยเราเรียกชื่อภาษาอังกฤษยังไงอันนี้ทักษะภาษาอังกฤษเนี่ยสำคัญสำหรับแผนก
ค่ะ อืม
ที่บอกมา
อืม แล้วทุกวันนี้เรามีการเสริมทักษะหรือว่าพัฒนาทักษะทางด้านภาษาอังกฤษให้กับพวกเขายังไงบ้างคะ
ผมใช้อาจารย์ ต่างประเทศเลย นะครับก็ ต้องขอบคุณกรมพัฒนาฝีมือแรงงานโดยเฉพาะศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัด
ค่ะ
ที่เขา support เรื่องงบประมาณนะครับ
อืม
แล้วก็ทางสถานประกอบการคือโรงแรมเนี่ย ก็ support ด้วย
อืม
นะครับ คืออย่างน้อยๆคนละครึ่งต่อครึ่งนะครับที่เราเอามาสอนในสถานประกอบการเลย
ค่ะ
แล้วก็อาศัย นักศึกษาต่างชาติ
ค่ะ
ที่อยู่ในจังหวัดเพชรบุรีนะครับไม่ว่าจากสแตนฟอร์ดก็ดีจากเว็บสเตอร์ก็ดีนะครับ
อืม
บางทีเขามาขอฝึกงานนะครับเราก็ให้เข้าไปแล้วต่างประเทศที่เข้ามานะครับอย่างทาง
อืม
ฟิลิปปินส์